โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเก็บกะหล่ำปลีบนดอยนะครับ แต่ก่อนจะไป ผมจะชงกินกาแฟคอลลี่คอฟฟี่ก่อนนะครับ เป็นกาแฟที่หอมอร่อยและคุมหิว และมีส่วนผสมของสมุนไพรรวม 18 ชนิดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มงานกันเลยครับ วันนี้มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาช่วยกัน และนี่ก็เป็นขั้นตอนการแบกกะหล่ำนะครับ คิดว่าไม่นานน่าจะเสร็จ คนนี้เป็นพ่อนะครับ ทำหน้าที่เป็นพ่อครัวครับ ส่วนพี่ชายนะครับก็จะจัดเรียงอยู่บนรถนะครับ คนนี้คือน้าครับ และวันนี้มีเด็กๆมาช่วยกันสองคน คือหลานชายและหลานสาวของผมเองครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้กะหล่ำปลีเต็มรถแล้วครับ งานเสร็จเรียบร้อยก็เลยมากินข้าวกันต่อ พอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าน้ำไม่ไหล ก็เลยชวนหลานชายมาล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำที่ลำห้วยกันต่อเลยครับ ผมใช้สบู่อีวอโซปเป็นสบู่ดูแลผิวนะครับ ในสบู่จะมีส่วนผสมของวิตามินอี คอลลาเจน กลูต้า ช่วยเรื่องสิว ทำให้ผิวค่อยๆ กระจ่างใสขึ้นนะครับ ผมกับหลานถูตัวไปเล่นไปสักพักหนึ่งก็ล้างออกนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางกลับบ้านกันครับ คลิปวิดีโอหน้าผมจะพาทุกคนไปชมอะไรอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ